เจ้าคิดว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ในชั่วขณะที่ เหล่าผู้นำแห่งฮีทมัวหยุดฆ่าฟันกันแล้ว ผู้นำที่สูญสิ้นเจตจำนงในการต่อสู้ แค่เพียง ประกายไฟ ก็จุด เพลิงปฏิวัติได้
เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อชี้ทางผู้แข็งแกร่ง และลงทัณฑ์ผู้อ่อนแอ
อย่าก้มหัวให้ทรราชจอมวิปริตที่หลงตนว่าเป็นพระเจ้า
เพื่อสวมหน้ากากแห่งสงคราม
ความหมายแท้จริงของความกล้า
เจ้าทุกคน หมาป่า ของข้า
Asunder For Honor ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTv